โอเคครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเราจะมาสอนใช้แอปแปลภาษา ซึ่งเป็นแอปนี้จะทำให้เราเนี่ย จะช่วยในการแปลภาษาของ เอ่อพวกเกมต่างๆนะครับ เช่น พวกภาษาอังกฤษ เกมอังกฤษ หรือ เกมญี่ปุ่น อะไรเงี้ยที่เราเล่นกันนะครับ เกมเฮดต่างๆที่เราเล่นกันที่มันจะช่วยให้เราแปลภาษาได้นะครับทำให้เราเนี่ยไม่ต้องแบบเล่นมั่วๆนะครับ หรือไม่ว่าอาจตัวเนี้ยอาจจะไม่ได้ใช้แค่กับเกมอย่างเดียวนะครับ อาจจะใช้ถึงกับพวกมังงะ หรือพวกการ์ตูนหรืออะไรพวกนี้ได้นะครับ จะเป็นยังไงเนี่ยก็ลองมาดูเลยครับ ขั้นแรกก็ให้ search หาไปก่อนนะครับว่า Tap to Translate Screen นะครับ จากนั้นก็จะขึ้นแอปนี้ขึ้นมานะ แล้วก็กดติดตั้งเลยครับผม เดี๋ยวถ้าใครพิมพ์ไม่ถูกเนี่ยหรือหาไม่เจอเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะใต้ description นะครับ ก็สามารถกดเปิดแล้วก็ ไปวาร์ปไปได้เลยเนาะ ขนาดไฟล์อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า เมกนะครับ สำหรับใครที่อยากรู้เนื้อเรื่องของเกมเนาะ แอปนี้ผมก็นานๆทีใช้นะ เพราะบางทีผมก็ไม่ได้อยากจะแปลจริงจังอะไรขนาดนั้น เมื่อโหลดเสร็จแล้วเราก็กดเปิดเลยครับ นี่เรากดปิดไปเนาะ โอเคมาถึงหน้านี้นะครับ มันจะมีให้เราเลือกว่า จากนั้นคำว่า to ตรงนี้นะครับ ก็คือการที่เราเลือกว่ามันจะให้แปลเป็นภาษาอะไรเนาะ เราก็เลือกเป็นภาษาไทย ฟอร์มก็คือภาษาต้นฉบับของมันนะครับ ที่เราจะให้มันแปล อันนี้ผมจะตั้งเป็นเอ่อภาษา ก็ให้เป็นภาษา Japan แล้วกันเนาะ สมมติเราจะเล่นเกม H ที่เป็นค่ายของญี่ปุ่นเนาะครับ โอเค แค่นี้ก็ได้เรียบร้อยนะครับ ตั้งภาษา ถ้าเป็นอังกฤษก็ตั้งได้นะครับว่าเป็นภาษาอังกฤษ แล้วเราก็กดเปิดนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องมันจะให้เรา setting ก่อนนะ เพื่อให้โปรแกรมเนี่ยมันอยู่ตรง เอ่อหน้าบนสุดของมือถือนะครับ เพื่อแทรก โปรแกรมต่างๆ ให้มาขึ้นอยู่หน้าแรกของทุกอย่างนะครับ นี่เรากดเปิด แล้วกดย้อนกลับนะครับ อันนี้เราก็กดเปิดได้แล้ว อันนี้ไม่ต้องติ๊กถูกมันก็ได้นะครับ แล้วกดอนุญาตให้มันโชว์อยู่หน้าจอเรา เห็นไหม จะเห็นปุ่มเทาๆตรงนี้นะครับ อันนี้คือปุ่มแปลภาษานะ นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองให้สักเกมหนึ่งแล้วกัน ถ้าเป็นหนังสือตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแปลไม่ได้ มันต้องเป็นฟอนต์ตัวเล็กๆนะครับ ถึงมันจะแปลออกมาให้เนาะ เป็นแบบพวกฟอนต์คำพูดอะไรเงี้ย เรามาดูหน้านี้กันดูครับมันจะแปลให้หรือเปล่า ให้เรากดจิ้มตรงที่สีเทาๆนี่นะ สีดำๆอ่ะ กลมๆนะครับ นะก็จะแปลมาแล้วว่า อาจจะแปลไม่ตรงตัวนะมันแปลตามแบบตรงๆของมันเลยอ่ะ ตั้งแต่แรกหรือต่อจากหรืออะไรอย่างนี้ บางคำก็จะแปลไม่ได้นะครับ พอเรากดจิ้มหรือกดอะไรเนี่ยมันก็จะเลิกแปลทันทีนะ อ่านี่เรากดเริ่มเกม อุ้ยชิบหายขอข้ามไปก่อนแล้วก็เหี้ยแม่งว่า อันนี้ โอเค อ่าต่อแล้วครับด้านนี้นะ นี่ครับ อันนี้คือภาษาญี่ปุ่นนะ แล้วกดแปลครับ ก็จะขึ้นแปลอย่างนี้นะครับ ก็จะเขียนว่าทุกวันฉันผูกมัดเด็กผู้หญิงตัวเล็กเช่นนี้ อะไรอย่างนี้นะครับนะ พอเรากดจิ้มหรือกดเลื่อนเนี่ยมันก็จะเลิกแปลเนาะ นี่แล้วกดแปลเรื่อยๆอย่างนี้ ได้เรื่อยๆเลยครับ เนี่ยเราก็ทำให้เรารู้เรื่องราวของเกมมากขึ้นนะว่าตัวละครนี้มายังไงเรื่องราวเป็นยังไงเนาะ เพราะบางทีเราเล่นอย่างเดียวเลยเราก็แบบไม่ค่อยซึมซับกับตัวละครไม่รู้ว่าความเป็นมาของมันว่าตัวนี้มายังไงนี่มายังไงนะครับ บางทีเรื่องราวมันก็จะสื่อถึงตัวเกมทำให้เรารับอารมณ์ของเกมได้มากขึ้นนะครับทำให้เราสนุกไปกับเกมด้วย นี่ครับ เธอชื่อมิโอะ โอบาน่า นอกจากพ่อแม่แล้วดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะอยู่บ้านคนเดียว เราเห็นไหมเราเริ่มจับใจความได้แล้วใช่ไหมว่าเหมือนผู้หญิงคนเนี่ยเขาจะถูกรังแกที่โรงเรียนบ่อยๆทำให้เธอเนี่ยไม่มาโรงเรียนแล้ว แล้วเราก็เป็นห่วง เราก็เลย เริ่มที่จะหันมาดูแลเธอมาหาเธอที่บ้านอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันเป็นห่วงทำไม ซึ่งบางครั้งในการแปลนะครับ มันจะมีไอ้อย่างนี้ขึ้นมานะ ก็จะเป็นโฆษณา
ดู Dictionary เขายังสามารถแปลบนแอปพลิเคชัน
ประมาณนี้
ไลน์ หรือว่า YouTube ก็ได้นะคะ
เพราะอย่างว่าครับมันเป็นแอปฟรีเนาะมันก็ต้อง
ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสน
แลกมาซึ่งโฆษณานะครับ มันก็เลยทำให้เราต้องเสียดูโฆษณาซะหน่อย มันจะขัดใจเราบ้างแต่ก็แลกมาซึ่งไอ้เนี่ยนะ หรือเราจะเติมว่ามันจะมีโปรโมชั่นเติมด้วยนะครับ เติมเพื่อแบบไม่ให้มันโฆษณาขึ้นอะไรเงี้ย แต่ <laughs> อย่างเราเราก็ไม่ต้องเติมดีกว่าเนาะ เราแปลแปลบางประโยคก็ได้ครับ ไม่ต้องแปลหมดอะไรเงี้ย เห็นไหม เราไม่เคยกลั่นแกล้งเธอแต่ก็ไม่มีใครเป็นเพื่อนกับเธอเลยนะ จากนั้นไม่นานประตูก็เปิดออก อะไรมีไว้เพื่ออะไร แล้วก็แปลมันมั่วๆไปฮะ ว่าใครเข้ามามีอะไรอะไรแบบนั้นนะ ประโยคมันแปลไม่ตรงตัวฮะเราก็ตีความเอา ถ้าเราดูอนิเมะเป็นหรือว่าพอจะเคยผ่านหนังผ่านอะไรมาเงี้ย เราก็จะพอถอดความออกมาเป็นภาษาพูดเราได้เนาะ เนี่ยเธอโผล่ออกมาจากความมืดก็เหมือนเธอออกมาจากห้องอะไรแบบนั้นแหละ บางอันก็แปลไม่รู้เรื่องก็ข้ามๆไปฮะ มันก็คงบ่นไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยประมาณนี้นะสำหรับการแปลนะครับก็ประมาณนี้แหละ ก็สำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ แอปนี้ไม่รู้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครบ้างหรือเปล่านะ เผื่อมีใครที่แบบยังไม่เก่งอังกฤษหรือว่า ไม่เก่งภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ก็สามารถเอาแอปนี้ไปช่วยได้ แล้วจะเอาเป็นแบบเอาไปช่วยแปลเราก็ได้ให้เราเก่งขึ้นหรือว่า ให้เรารู้บางคำศัพท์อะไรอย่างนี้เนาะหรือว่าจะช่วยอะไรใครได้บ้างนะสำหรับใครที่เล่นเกมอะไรอยู่ ที่เราแปลไม่ไหวนะครับ เราก็สามารถใช้แอปนี้ช่วยได้นะสำหรับใครบางคนที่คิดที่จะอ่านเนื้อเรื่องหรือเป็นพวกแบบ novel อะไร light novel พวกเนี้ยครับ ก็ใช้แอปนี้ได้ แต่จะติดปัญหาตรงโฆษณานิดนึงนะ หรือไม่ไม่รู้ว่าเราต้องปิด ปิดอินเทอร์เน็ตมันช่วยหรือเปล่านะ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณที่ทุกคนที่รับชมนะครับสำหรับแปลสำหรับเกมนี้ถ้าใครอยากจะโหลดก็ เอ่อเดี๋ยว ทิ้งวาร์ปไปให้แล้วกัน มันมีคนทำอยู่ครับ เดี๋ยวส่งไว้ให้ โอเค วันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แต่วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ